สบายดี สบายดีเนาะทุกคน มื้อนี้มาพบกับน้องตุ๊กในช่องสาวลาวชำเหนือเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้น้องตุ๊กกะมาไฮ่อีกแล้วเนาะทุกคน สบายดีตอนแลงๆ เนาะทุกคน เดี๋ยวนี้น้องตุ๊กกะอยู่ไฮ่เนาะทุกคน ไฮ่บ่อนเมือเนาะ <laughs> บ่แม่นไฮ่บ่อนเก่า ไฮ่บ่อนเมือ นี่เนาะ เดี๋ยวให้เบิ่งบริเวณไฮ่ นี่เนาะ อันทางฝั่งนู้น ทางนั้นก็แม่นไฮ่เนาะ ปลูกมะเกียงไว้ แต่เขาลักเอาแล้ว <laughs> ยังมีแต่กี่ต้นนึงเนาะทุกคน น้องตุ๊กเห็นวิวมันงามงาม น้องตุ๊กก็เลยว่าสิอัดคลิปเก็บภาพบรรยากาศมาให้ทุกคนเบิ่งเนาะทุกคน แม่ก็กำลังเซอหญ้าไป เดี๋ยวลูกสาวขอเกเรแป๊บนึงเนาะทุกคน แม่พุดก็เซอหญ้าไป มาเซอหญ้าอีกแล้วทุกคน นี่คือแก่นหญ้าของเฮา อันนี้แม่นไฮ่อยู่เทิงหนองเนาะ อยู่อันโต อยู่คนละฟากทางกับอันไฮ่มันต้น ไฮ่มัน อีพ่อก็มาเฮ็ดฮั้ว เฮ็ดฮั้วจ้า แล้วก็ทางฟากทางนั้นเนาะ จะแม่นไฮ่มะเกียงหรือไฮ่ส้มเขียวของน้องตุ๊กเนาะ แต่ว่าส้มเขียวหั้นบ่มีดอก มีสองสามต้นนี่แหละ <laughs> จะได้ปลูกหญ้าให้งัวเนาะ เพราะว่าตอนนั้นปลูกแล้วอัน มันหายจ้า มันหาย บ่แม่นมันอันนั้นเด้ มันบ่ขึ้นเด้ แต่มันหายจ้า เนาะ ปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวให้เบิ่งวิวธรรมชาติงามงาม ปึ๊บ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  สวยไหม แต่มันยังมืดหน่อยนึงอะทุกคน ท้องฟ้าก็สวยสวย งามงาม น้องตุ๊กก็อยู่ลุ่มพุ้นเนาะ ประมาณอยู่เซิงนี่แหละ อยู่เซิงนี่แหละ ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวนี้ก็ประมาณ 4-5 โมงแล้วทุกคน น้องตุ๊กเบิ่งโมงก่อนแป๊บหนึ่ง แม่นบ่วะ เออ ประมาณ 4 โมงปลาย นี่เนาะ วิว ปึ๊บ <laughs> ปึ๊บ ขี้ดื้อไปอีกแล้วจ้า เนาะ นี่เนาะ เพิ่นจกทางว่าขี้ดินมันก็เลยมีหมากหินหลายๆ ปึ๊บ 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 เบิ่ง เบิ่งพอ ดึงอัน ดึงหนามเหล็ก จะใช้วิธีแบบนี้เหรอ พอเสื้อ 4 เซนเนาะ ใส่หนามหมากกระจับ เดี๋ยวขอเฮ็ดเวียกช่วยแม่ก่อนทุกคน มือจับขาตั้งกล้อง ใส่แบบนี้เลยเนาะทุกคนเนาะ อย่าล้มเด้อ อย่าล้มเด้อ เอาไม้เซลฟี่ตั้ง <laughs> อยู่ดีอีกแล้ว คน ตัวทาก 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 กลัวมาก แต่ก็ยังถ่าย <laughs> กลัวมาก แต่ก็ยังถ่าย นี่ กระดึบกระดึบ ปะนี้เบิ่งแม่ เยอะมากเลย เอ้ย เอ้ย หนีก็ดอก น้องตุ๊กอะ กระดึบ กระดึบ อุ้ย มันมาหาน้องตุ๊กละทุกคน หนี คน เดี๋ยวนี้กะค่ำแล้วนะทุกคน แต่ยังบ่แล้ว มื้ออื่นมาซ้ำอีกแต่เช้าเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้คิดว่าสิบ่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่ง แต่เห็นภาพบรรยากาศมันงามงามก็เลยว่าถ่ายคลิปมาให้ทุกคนเบิ่งเนาะทุกคน ใกล้สิแล้วแล้วเด้อบ่อนนี้ แล้วยังอีกบ่อนหนึ่งเนาะทุกคน <laughs> ยังอีกหลายบ่อน ยังอีกบ่อนหนึ่งละสิแล้วแล้วเนาะทุกคน บ่อนนั้นน่าจะบ่อนเยอะเนาะ อันนี้คือบ่อนย่อยๆ เนาะ เดี๋ยวเราก็สิเดินทางกลับแล้วจ้า เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ตูบเลยเนาะทุกคน นี่ทุกคน เขาออกมาจากบ่อนนี้เนาะ <coughs> อยู่คนละภาคกับไฮ่มันต้น ปึ๊บ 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 วิวงามเนาะ ไฮ่มันต้นเขาจะขึ้นทางนี้ เดี๋ยวลงไปจะเห็นดอก เห็นคันได เปิดละเลงเลยแม่ ลองอ๋อ ไป ไปไหมครับ ไปเลย โอ้ เย็นดี โอ้ โอ้ พอ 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 ก็ถ่ายผู้หลวงล่ะ ความงาม เห็นมันน่ะ นี่เหรอทุกคน ทางขึ้นไฮ่น้องตุ๊ก วันนี้เลย ขี่รถลงวัน ร้อนมาก แต่ขี่รถลงมาความเย็น ลองลงเลย บ่ได้ติดจักทุกคน เฮ็ดแบบหวาดเสียวขนาด <laughs> ขอให้เบรกเขาดี เบรกเขาดีอยู่ดอกเนาะทุกคน ป่ຽນตลอด <laughs> เบรกดีแต่ป่ຽນตลอด <laughs> ไปจ้า อยู่ป้อมภูพุ้นยังแดดอยู่ แต่แถวหนองของเฮาคือ <laughs> ຮົ່ມໝົดละจ้า ค่ำแล้วเนาะ ประมาณ 5 โมง
สองลงเลยกัน ติดจักติดเอ้ยเลย
ยับไปตึง เอาเลย
โทรศัพท์เมื่อ
ทุกคน ດຽວນີ້น้องตุ๊กกะอยู่หนองแล้วเนาะทุกคน ลองลงภูลงมา บ่ได้ติดจัก บ่ได้เสื้อเหล็กเลยเนาะทุกคน ลองภูลงมาเลย ฮอดหนองเลย ດຽວນີ້ກໍຢູ່ກ້ອງຕາລ່າງ คลิปนี้กะสิได้ลาทุกคนไปก่อน ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามน้องตุ๊กเด้อ ในช่องสาวลาวชำเหนือเนาะทุกคน ขอบใจพี่ๆ FC ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งและเข้ามากดติดตามน้องตุ๊กเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กเนาะ บ๊ายบาย.